วันนี้วันที่ 26 มิถุนายน 64 ก็มาถ่ายไก่ฟ้านกยูง วันนี้ก็ช่วงค่ำๆเย็นๆ ก็มาดูกรงอนุบาลไก่ฟ้านกยูง ตัวนี้ก็เป็นลูกไก่ฟ้า <coughs> ตัวนี้ก็มีอะไรบ้าง เนี่ยยังสลึมสลือกันอยู่ นอนกลางวัน มีเลดี้ โกลเด้น ลีฟ ตัวนี้อะไร เยลโล่ <laughs> มองไม่ค่อยเห็น